สวัสดีจ้ะพี่น้อง
อันนี้เด็กหญิงทอไหมนะคะ
โอ้ย มายิงทอไหมหยัง
เด็กหญิงพิมรดายอดยิ่งนะคะ อันนี้
เขียวกับว่องๆ มื้อนี้เฮามาใส่ไหม
เรามาขุดกะปูกันนะคะ
ขุดกะปูอยู่ใส่
ขุดกะปูอยู่หน้า
อยู่หน้านี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งทีมงาน นี่ นำทีมโดยยายต่อย และยายจัน และไผ
และผู้แขวว่อง
เออ ไปบ้านนี้เฮาไปหาขวยกะปู
นั่น ขวยนั่นยายจัน
มันขวยมันอยู่ใกล้กันซะบ่
ทำไมถือให้
นี่ เห็น
เอ้ย ยายกะปูได้ ยายจันได้กะปูแล้ว หนึ่งตัว ไป ห้าว ขุดบาดเนี่ย
เจ้ายังบ่ได้สักตัวอยู่
ก็สิขุดตัวเนาะ แม่ใหญ่
พี่น้อง
เอาให้ยายต่อยเบิ่งแน่นั่น
โปมันก็บ่ว่าโป
อ้าย ยาย ยาย
บ่แม่น ให้ถ่ายให้เบิ่งน่ะแหม่ ถ่ายยายน่ะ
ปูหนีบแหม่
ปูหนีบ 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 โอ้ย
มันปูหนีบอีปีเลย
ปูหนีบ ปูหนีบ
ยาย เอาออก เอาออก
ได้ยาบ่เนาะมื้อนี้
ได้แล้วหนึ่งตัว ดูหน่อย นะ ได้แล้วนะสองตัว เอาขวดน้ำออกไปก่อน
ลองกินให้หมด
ไปฟาดเอาแล้วมื้อวานนี่ข่อย
คือว่ามีอีหยังใหญ่
ข่อยไปฟาดแล้วมื้อวานนี่ ยามยังแล้ว บ่ว่ามันยามหน่วง
ฟังเขาฟัง ไม้จะเพิ่มตีนไหมนั่น
ยับเอาตีนยับออก
อันนี้เอาหมวกตามาแล้ว
หอดทำมัน มันจะขอตู
กวนหูตัวสิ
ครับ ไปหาหูมันได้
ไปไหม ไปหาหู
เปิดเสียงหา
ไม่พอแม่น
แม่น
ถ้าแม่นบ่แม่นมัน ถ้าแม่นมันก็สิเป็นอันนอนๆ ขึ้นมาจ้ะ ใช่ไหม ใช่ไหม หูมันใช่
ก็มีนะ
จักขวยอยู่ไส
นี่
เฮ้ยเจ้าก็มีอุปกรณ์พอไม้ยับออก
ทายแม่ ทายแม่ทายแม่แม่ไป
ไม้ยับออก นี่กระปู
ไปซอยหอบ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปไว้นำหนึ่งสอง เคไป
นั่นบัดนี้ไม่กดเป็นวิดีโอขึ้นหรอบ่
เป็นรูแล้ว
แม่มาเอาหมวกกับยายนี่
น่ะมันจะโมหนีบกู
มันหนีเฟืองสิ
กูมาช่วยข้ายางดี
นะคะ
เดี๋ยวหลายเลยพี่น้อง
นี่สมังขุดเว้ยไปเบิ่งยายจันก่อว่ะ
ใส่ละโตมัน ใส่ละไหม โอ้ มันสิขึ้นมาหวังขัวขัวไปรุมรุม มันต้องเอาอีกสักก่อน
บ่ถึงติ
ถอย
มันพอละติ
เอาเล็กก่อนนะบวกนะแม่นะ
มาเบิ่งมันอยู่ที่ล่ะทายบอกมันอยู่เท่าไหร่
ไงยับออก เอาขึ้นมาเลย ไอ้ตัวหนึ่ง
ได้แล้วบอก
เอาคู่ไปไหมเอาคู่ไป
ยายจันขอถึง
ด้วย
โอ้มันไงมันก็ดังเลย
ก็คือ ผู้หนึ่งนะคะกันยุ่งอยู่ ก็คือแบบมันอยู่ลึกหลายเนาะค่ะส่วนอันนี้กำลังสิหาลูกใหม่แล้วจ้า กะมาเบิ่งกันเลย
นี่เจ้าพ่อหูสิให้เบิ่งเขาก่อนเด้อ
ผู้มาสีเป็นจังไหนเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งกันเลยจ้ะ อุ้ย ตัวนี้ลูก เป็นบ้านี่อ่ะเป็นบ้า
ไปถามไปมองมันโฮมไหมมองไอ้เล่นไป
มาใหม่
มองได้แต่
นี่บ่
ตรงนั้นที่ไม้เหรียญเดี๋ยวไม้
ลำธารหน่อยป่ะไหม
ฮะ
ลำธารหน่อย
เดี๋ยวไม้พาไปเบิ่ง และไม้กันนั่งเล่นตรงนี้นะ มีลูกคุดอยู่เห็นปะ
เขาจนแตกแน่น่ะตีไหม
ก็ได้คุดแม่ไม้เล่นอยู่หมด
ยิงแค่หน่อย
มีจอยอะไรยายเสือสีส้มพู
ผู้ใดละใหญ่เสือสีชมพู
โอ้โห แค่หมอจาน ละกา ยายต่อย
ไหมเสียมาไปไว้ใส่ละนี่น้ำไหม
แล้วเรียนก็ห้องหันละมา ให้ก็ได้ละละหา
ถือ ไว้ให้มันไม้สีลงไป
มันบ่มีให้นี่ต้องไปให้น้ำไหมค่ะ
ถือไว้ให้ไหมรับเด้อแม่ไม้สีลงไป
บ่ บ่ต้องโยนมา
ไม้สีลงไป
เอาสิไปใครผุ่นอยู่
สิไปพูนแต่บ้านทุ่งห่างเลย เอามาหมวกอย่างนี้
น่ะเข้ามาขุดกัน
ยังเข้ามาขุดกันบ่เห็นควายอยู่ไหม
แม่น่ะกลัวน้ำเขาถึงอยู่นี่แต่ละไม้มันไปใส่
เย็นดีแท้ เย็นดีเนาะอากาศดี
เวลาเมื่อนั้นมาขุดอยู่นี่ล่ะไม้ก็เล่นอยู่นี่
อ้วนมานำบ่ เออ
มีไผแน่ล่ะยายต่อย
อากาศดีแท้ล่ะ
มีไผแน่ ลูกขุดไม่ขุดนี่
ใช่ได้จักตัว
ตัว
ห้าตัว เห็นบ่ มึงต้องกลับกล้อง
ขุดกัน แม่กอย่าเอามาหรอบ่
อืม
ขุดบัดนี้
เอาควร
ไม่ยังหาบ่ได้เลยนี่ สงสัยเข้าขุดกันมาเลย แต่ได้กี่โตได้กี่โต มันสีมาแล้ว เอามันหงายทองเลยค่ะ เดี๋ยวไม้ถ่ายให้เด้อ
บ่ต้องถ่ายอิงตั้งกล้องไว้แล้วมันถ่ายใหญ่
อะไร
นั่นจังจกยกให้กล้องเบิ่ง
เดี๋ยวยายเดี๋ยวไม้ขอถ่ายรูปหนึ่งสอง
มาแล้วนะ เล็บมือยายอีกละ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่มีแล้วนี่ก็แม่นหมด พวกหาเบิ่งหาหา
มันต้องเป็นหูนำอยู่บ่
นี่มีหูนึงไปพูดอย่างนี้
ใช่ มันต้องเป็นเปียวๆเป็นหูๆแน่นี่
เป็นหู้ๆจังไหนคะถ้าเห็นบอกเฮาเด้อ ได้แล้วติ
นี่นะเป็นหูเนี่ยนี่
เป็นหูจังไดคะ เฮาสิย่างไปเบิ่งเด้อ
นี่หูมันจะเป็นหูเป็นลงมาเนี่ย
เป็นรูอย่างนี้นะคะ นี่ได้หลายตัวเลย หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว
เดี๋ยวไปตั้งมันพักตั้งผลที่ไหนจะสีหู
โอเคนี่นะคะ เดี๋ยวซูมเขาไปในนิดนึง นี่นะนี่นะ เขาขุดกันอยู่เด้อพี่น้อง บ่มีไผเลย ว่านเท่ากับได้หลายตัวนะคะท่านผู้ชม
นี่แค่กัน
ก็ท่านผู้ชมเนาะ เราไปดูใกล้ๆกันเลยนะ ไปนานะ
ไปเอาปูมา
ส่วนฝั่งนั้นจะเป็น ได้แล้วสิยาย เขาได้อีกแล้วทุกคนเขาได้อีกแล้ว อ๋อ ได้บ่ได้บ่ได้ออกไปดิ
ย่างหูมันก็เสียล่ะ
พูดมาเป็นก็เสียกันแหละ
โอ้นี่ ตัวมันเห็นตัวมันก็น่านพอตัว
ยังไม่เจอตัวมัน
นี่หูน้อยๆนี่ตัวน้อยๆนี่ นี่มันตัวใหญ่กว่านี่
ตัวน้อยก็ใช่นะคะ
ได้เอาเนี่ยกอมันเนี่ย
บ่มีนั่นเด็ดจัน
มันตัวน้อยๆนี่แม่
ขุดลงไปโหลดเป็นความ
นี่มันมีตัวน้อยนี่ลูกมันบ่
โอ้ยมันบ่แม่นดอก ต้องตัวใหญ่กว่านี้อีก
แมน
เพราะว่ามันตัวนึงอยู่นี่
ดินดินดิน
มันเป็นตัวลูกมันบอกว่า
ไปเพื่อหาโอ้ไม่ใช่ นี่ ไม่ลบ
โอ้โหเราผ่าตาเขาซื้อได้ไหมจังว่าเราบ่มาขุด ตาเขาอยู่หน้าพอนี้
มันก็มีแต่ตัวน้อยๆ
บ่กะตา
นี่มีแต่ตัวซ้ำนี่
ตา
มันเป็นหูหน่อยมันติ แต่หน่อยมันมีย่อมกันสองตัวบางหันเด้ จ้ะ มันมีจำนั่นละไหมมันตัวหน่อยๆนะ ใช่ละไหมเอามันไปไว้ใส่มันให้
ดูของ ต่อไปเฮาสิหาคู่ต่อไปเด้อ
อืม นั่นมันหูหน่อย
ยายจันเห็นอยู่ที่ถามยายจันกัน
ยายจานพ่ออยู่บ่
ยายจันพ่ออยู่บ่ ยายจัน พ่ออยู่บ่
เดี๋ยว
อันนี้คือยายจันอยู่ฝั่งทางนู้นนะเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูยายจันนะคะ จำบึจำบึจำบึอะบึจำบึ นี่ยายจันเห็นไหม ขุดกระปูอยู่เด้อ ต่อไปเฮากลับไปหาขุดกระปูที่หน้านี่คือเก่า อันนี้สองคนเด้อ แม่เฮากะยายเฮาอันนี้กะ ยายแต่บ่แม่นยายแท้ เฮาไปต่อกันเลยเด้อ อะบึจำบึจำบึจำบึอะบึจำบึจำบึจำบึ อ่ะเฮาไปหาหูกันเด้อ เดี๋ยว อย่า อ่ะอันนี้ตัวจังสีเด้อกันถ่ายก่อนถ่ายก่อน ถ่ายวิดีโอ จิ๊บโอเคไป ไม่ถ่ายรูปนำเด้
ถ่ายรูปก็มีถ่ายขุดก็บ่ได้จักตัวก็มี
หนึ่งสอง เห็นหูมันบ่เห็นหูมันบ่
เด้
ไป
บึ้งโหลดน่ะเห็นบ่น่ะ
บึ้งโหลดพี่น้องบึ้งโหลดนี่เห็นบ่
เอาที่ย่าสิขุด
นี่ตัวใหญ่
นี่เลยย่าสิขุด
ๆยายจะขุดแล้วนะคะ
ไอ้นั่นอาจารย์จังบ่ค่อยเกี่ยว
ยายจันมาแล้วเด้อพี่น้องนี่ ยายจัน ยายจันคนสวยมาแล้วแนะนำตัวก่อน
ค่ะแนะนำตัวค่ะ
ได้กี่ตัวแล้ว
นี่เด้นี่ของยายนี่
น่ะได้ บ่ต้องจับบ่ต้องจับบ่ต้องวางมันบ่สวยงามนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง หลายๆตัวเลย จึ๊บ หลายตัวอยู่ มีเหล็กกอนะเด้บ้านเฮาซื้อเหล็กกอเด้อ
ขอมา
เหล็กกอเด้อ เหล็กกอเหล็กกอไปเหล็กกอ แถวล้อนะ
อันนี้ก็สิหูหน่อย
มีบ่มีบ่
แม่นี่หูหน่อยนี่หูใหญ่ เป๊ะๆตัวหูใหญ่ นี่หูหน่อยหรอหูใหญ่ หูหน่อยหูใหญ่ หูหน่อย ตัวเล็ก ก็ต้องหูเบบี
ลูเบบี อาลูเบบีอาลูเบบีอา
มาแล้วพี่น้องขึ้นมาเลยพี่น้องขึ้นมาเลยพี่น้องขึ้นมาแล้วพี่น้องพี่น้อง เออหนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว
เป็นสิเด้อ
แต่ก็คนเก่ง
โอ้กันเรียกหอกมายังเก่งกว่านี้เนาะอาจารย์ เห็นไรคือยังเรานี่นะ
จำบึจำบึจำบึอะบึจำบึจำบึจำบึ อะบึจำบึจำบึจำบึ
เออ
บึจำบึจำ
ดูกระปูก็ได้
หูหน่อย
โอ้ยขี้ข้านถือละเด้อ
หูหยัง
มันบ่ว่าหยังได้บ่ถือมันก็บ่ว่า
บึจำบึจำบึจำบึ จำบึจำบึอะบึจำบึจำบึจำบึอะบึจำบึ อะบึจำบึ
ต้องเลือกพื้นให้มันเสมอกันสิล่ะ
บ่เป็นหยัง สมัยก็ได้
ป้าดตัวนี้ว่าไปหอดถ้ำพญานาคเป็นเด้อเลิกปัน ป้าดแบบสั้น โอ้ยสิบ่หอดแม่งพญาดานคนบ่
ก็น่าอีหลีเด้
ป้าด
กี่โตแล้ว
โอ้ไม้หนีบเบิ่ง แม่พ่อมันแล้วเอาขึ้นบ่ได้
ไม่เย็นเลย
มันอยู่มอมอนี่แหละนี่มันหันพ่อหัวมันอยู่
ใช่เบิ่งแม่
เนี่ย
ตัวใหญ่บ่
มันเป็นจังซี่ก็เอาข้าง
มันเป็นพื้นที่ของขาเขาก่อน
ไหมเอาเหล็กก้อมาให้ยาย
ให้เหล็กก้อเอาเหล็กก้อมา
ตีนอยู่ มา
มาขึ้นมา ดูว่ายอมขึ้นมา
มามาบัดจ้าได้แล้ว ใช่แล้วมั้ย มึงเสร็จเรียบร้อยได้หนึ่งตัวก็สิออกมาได้ เหยียบมึงหัวแตก
ใช่เบิ่งในหัวแตกบ่
บ่ นี่คือแม่น้อยหนึ่ง
มันหนีบมือบ่
บอกพ่อแขกว่าสิไปบ้านน้องหลา
มันแล้วเบิ่งข้อยสิขุดบาดนี้สิได้บ่ หัวใหญ่ ว่าเนาะ ไว้เกิดเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังนี่เด้
ตัวนี้มันเอ๊ะแหกตัวของมึงกันเลย
แม่นค่ะ
ยายบอกว่า
มาขุดกะปู ขุดจนเมื่อยก็เป็นฮูตัว บ่มีกะปูก็มี โอ้ย ชีวิตกะปูกับตัวคน
จังโดนก็บ่เห็นปูสักเทื่อทุกคน ฮู้หลอก
ไปเบิ่งยายจันว่ายายจันได้หลายบ่
หายเด้อ
โอ้ย มันอยู่น้ำปุ๋ยนี่
หลายๆ อยู่ พอแล้วล่ะ ไปเมีย พอ
ตามมา ตามมา เบิ่งผู้เชี่ยวชาญ
โอ้ เสียเส้นนั่งสำงาบสำงาบอยู่
แม่นมันอันนี้เว้ย เอ้ย อันนั้นเด้อ คันแม่นเพิ่นอันเกี่ยวเขาออกบ่ สิได้ที่เราขัง โอ้ มัน
ติ มันอยู่นำกันติ ยาย ยายเป็นหยังมันคือมีฮูตัวนำ ยายเป็นหยังมันคือมีฮูตัวนำ
ฮูโตขี้ปูขี้ข่าน มันขี้ข่านขุด ไปอาศัยอยู่นำหมู่
เอา มันก็มีนำติ
มันก็หนี หนีไปหาหม่องใหม่
อ๋อ มันขุดลงไปหน้อยนึงแล้วมันก็หนีจังซี่บ่
มันไปไล่ที่เขา มันเป็นฮูของเขาอะนะ
โอ้ นึกว่าแบบว่า
หลอกล่อ
มันเป็นแบบว่ามันตายแล้ว มันหนีจังซี่นะ แล้วแต่มันบ่ได้ตาย มันหนีไปฮูอื่น
มันหนีไปฮูอื่น เป็นปูขี้ข่าน หาแหย่ฮู
อันนี้สาระแม่นบ่
ว้ายเอาหูมา
เออ สรุปว่าข่อยมาขุดกะปูข่อยได้สองตัวเด้อ ที่เหลือฝีมือแม่ข่อย เห็นอยู่บ่ ใส่งอมๆ
สำหรับไผที่มักคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องอิ๋มศรีพาป่วงนำเด้อจ้า
เว้าใหม่ เว้าใหม่ เว้าใกล้ๆ เอาใหม่ เว้าใหม่
ถ้าไผที่มักคลิปนี้ เฮาก็อย่าไปลืมกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะคะ มื้อวันนี้พ่อไหมและแม่อิ๋มขอลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ เอ้ย ตัวจริงบ่นี่
ตัวจริงมันหนี